เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนั้นเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็มากับฮีโร่อย่างน้อง Keera ข้าไม่เลี้ยงนะมากับฉายาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ข้าไม่เลี้ยงไม่รู้จะข้าไม่เลี้ยงจริงหรือเปล่านะก็ต้องมาคอยดูกันนั้นเพื่อนผมบอกได้เลยว่าถ้าผมได้จับ Keera เมื่อไหร่นี่ไม่มีแพ้แน่นอนนั้นเพื่อน
เฮ้ยแล้วคลิปที่เองลงเมื่อ2 วันก่อนที่แพ้ว่าไงวะเพื่อน
เฮ้ยก็อย่าไปดูตรงนั้นดิครับเรามาโฟกัสกับวันใหม่ๆมั่งเพื่อนๆอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมานะแต่ตานี้ผมบอกเลยว่า Keera ผมเอาให้นะไม่มีมาแพ้แน่นอนครับเมื่อกี้ก็เป็นฝาแฝดผมอีกคนนึงนะชอบมาพูดอะไรตอนผมเล่นเกมก็ไม่รู้ช่างครับมาโฟกัสกันในส่วนของเกมนี้กันดีกว่าผมเจอเป็นทางด้านของวันเดอร์แล้วก็ด้วงป่าด้วยนะครับตานี้บอกเลยว่างานหินจัดนะแต่โชคดีหน่อยนะครับที่วันเดอร์เขาไปยืนในตำแหน่งของ offlane เนาะก็อาจจะไม่ได้มามีส่วนร่วมใน fight มากขนาดนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปนะครับคือวันเดอร์นี่ผมมองว่าเอาไป roam กับป่ายังรู้สึกดีกว่าเอาไป off นะมันแลได้เดินกับเพื่อนได้ช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่า skill มันแบบต้องออถึงจะมีประโยชน์อันนี้ผมมองประมาณนี้นะครับถ้าเป็น off ก็โล่งใจได้ไปเปราะหนึ่งว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับ team fight เท่าไหร่แต่ก็ยังวางใจไม่ได้นั้นเพื่อนด้วยความที่เขาเป็นวันเดอร์นะครับตัวโกงยังไงก็คือตัวโกงนะครับเราอย่าไปวางใจ 100% ขนาดนั้นเนาะว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาร่วมในวง fight โอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาถึงฝั่งของ buff ฟ้าแล้วนะครับเพื่อนผมนี่ก็ <laughs> kill กันไปคนละตัวแล้วนะบอกเลยว่าเดือดจัดนะครับมัวแต่พากย์ไม่ได้โฟกัสลูกเกมเลยนะครับตอนนี้โอเคผมว่าผมไม่น่าจะต้องมีอะไรให้ทำอ่ะก็ฟาร์มรอเวลาครับเสร็จก็น่าจะไป gank บนเนาะเท่าที่ดูโอ้โหมูราดผมโดนปิดว่ะผมมาแล้วเพื่อนแข็งใจไว้ยังไงครับจังหวะนี้ด้วงโดดไปก่อนโอเคมูราดผมเข้ามาใน safe zone ได้ทันแล้วผมซัดเลยครับตรงนี้ปับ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 เรียบร้อยครับแล้วเก็บเป็นด้านของ Wonder Woman ไปได้ และตรงนี้ด้วงยังไงอยู่คนเดียวป่าเปี่ยวหัวใจหรือเปล่าเรียบร้อยครับมีบินมีโดดแต่ว่าก็ไม่รอดพ้นคมดาบของมูราดเราอยู่ดีนะโอเคแล้วผมเอาให้โอ้โหผมนึกว่าผมจะได้ kill นะมูราดก็ยังได้ kill ไปได้โอเคไม่เป็นไรครับยังไงก็แบ่งกันไปคนละตัวอยู่แล้วเนาะตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่า2นาทีทีมเรานี่จัดไป5ตัวแล้วนะครับทีมเขายังไม่ได้ kill สักตัวแบบนี้ผมบอกเลยว่าหยาบแน่นอนนะสำหรับทีมตรงข้ามก็ต้องคอยมาดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถตีตื้นสกอร์มาได้หรือเปล่า เป็นทางด้านของทีมเราเก็บ Dark Slayer ไปได้แล้วด้วยนะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ buff ต่อด้วยนะครับ buff มังกรตรงเนี้ย ทีมเขาเจาะเรายากมากโอเคน่าจะได้นะยังไงโอเคสวยครับเขาก็น่าจะกำลังวุ่นๆกับการกัน buff ฟ้ากันอยู่นะให้ผมเดานะ มังกรตัวนี้ก็เป็นของเราไปเลยครับได้มา2 buff ในช่วงต้นเกมแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรได้เปรียบนะถ้าเป็นเพื่อนๆอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อนๆจะทำให้รูปเกมของฝั่งตัวเองเนี่ยสามารถตีตื้นฝั่งผมได้ยังไงครับเพื่อนๆมีวิธีไหมลองเอามาแชร์มาคุยกันได้นะครับผมบอกเลยว่าทีมตรงข้ามนี่ถ้าจะฟื้นอีกทีก็ค่อนข้างยากอยู่นะ ทีมผมได้ทั้ง2 buff แล้วก็สกอร์โดยรวมตอนนี้อยู่ที่5-0เลย แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะค่อยๆ save หาเงินไปนะเพื่อนเกาะป้อมแบบนี้ดีแล้วครับแต่ว่าทีมผมเนี่ยเขาก็มากันหมดนะพยายามมาทำให้ได้เปรียบมากที่สุดครับกดดันเขาไปเรื่อยๆเนาะคืออยู่ในบ้านก็แทบจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ทีมผมเดินกันแบบเกาะ5คนนี่โหสุดยอดเลยนะหวานเจี๊ยบแบบนี้ครับด้วงหลุดมาโอเคสวยงามแล้ววันเดอร์ตรงนี้ยังไงพยายามกด ulti save ด้วงไว้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆเนาะแล้วก็เป็นทีมเราที่สามารถเอาด้วงมาได้นะครับ เป็นเพื่อนๆจะทำกับรูปเกมแบบนี้ยังไงฮะโดนนำ 6-0 7-0 เข้าไปแล้วตอนนี้จะมีวิธีการฟาร์มยังไงให้สามารถพลิกทีมตรงข้ามแล้วแบบเป็นฝ่ายเราที่กลับมาตีเสมอหรือว่าเป็นเกมนำนะครับมีวิธีไหนก็ลองเอามาบอกมาแชร์กันนะเพื่อนจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่มาอ่านเม้นต์ด้วยนะครับเนาะ โอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเดินไปไหนสะดวกแล้วนั้นเพื่อนไม่ต้องกลัวใครมาฆ่าแล้วเว้นแต่เขาจะมาลุมเนาะผมคิดว่า damage ผมน่าจะถึงอยู่ครับประมาณนี้ยังไงตอนนี้4นาทีแล้วนะวันเดอร์ตัวเดียวไม่น่าจะยากนะครับ ต่อให้มี ulti ก็หลบๆเอาแล้วกันผมรอ ulti ผมอยู่นะมูลาดเขาก็พยายามเข้าไปตอดให้สวยงามมากครับโอเคผมมี ulti แล้วคือเรียกได้ว่าเลนบนนี่น่าเล่นมากนะแต่ว่า creep ดันหมดซะก่อนนะครับก่อนที่จะได้บ้านหรือว่าจะเอาเขาในป้อมเนี่ยเพื่อนๆเราควรมี creep ไปด้วยนะเพื่อให้ creep เนี่ยช่วยในการแทงป้อมครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเลือดตัวเองเยอะเนาะในการเข้าไป dive บ้านเนาะก็จะทำให้เราสามารถรอดตายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อกี้มันไม่มี creep ไงไม่งั้นเลนบนนี่น่าจะยัดกันอยู่ผมกับมูลาดอะโอเคไม่เป็นไรฮะเรามาค่อยๆฟาร์มแล้วค่อยๆแบบดันไปเรื่อยๆค่อยคิดวิธีกันใหม่ไม่ต้องรีบนะครับคือถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนมันนะไม่จำเป็นครับว่า4นาทีแล้วต้องไปทำให้ป้อมแตกต้องไปทำให้สำเร็จต้องเอาให้ได้ไม่จำเป็นนะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็แค่กลับมาฟาร์มรอจังหวะใหม่แล้วค่อยไปทำใหม่แค่นั้นเองยังไงวันเดอร์จังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่า ulti เขาซึมซับ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะถ้าเป็น fighter ตัวอื่นโดนนี่อาจจะเจ็บหนักมากกว่านี้นะครับดีที่เป็นวันเดอร์เนาะมี ulti เพิ่มโล่แล้วก็แบบกันสถานะด้วยปะผมไม่แน่ใจว่ากันสถานะด้วยไหมครับแต่ว่าของดีเลยแหละ ulti วันเดอร์อะใน teamfight นี่โคตรดีโคตรมีประโยชน์วันเดอร์ได้ข่าวว่ากด ulti ที่เลนกลางไปแล้วแบบนี้น่าจะนุ่มโอเคเรียบร้อยแล้วเก็บไปทางด้านวันเดอร์มาได้นะผมกับมูลาดตรงนี้แล้วก็ได้ป้อมบนมาด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องรีบเนาะเดี๋ยวโอกาสจังหวะมันมามันก็ได้เองนะครับแต่ว่าให้เราคอยโฟกัสป้อมไว้เป็นหลักนั่นแหละดีที่สุดนะครับ kill ก็เป็นเรื่องรองนะเดี๋ยวเราเอาป้อมเสร็จเขาก็ต้องมีคนมากันอยู่ดีครับได้ป้อมเสร็จเดี๋ยว score kill เราก็ตามมาเองนะเพื่อนไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปขวนขวายอยาก kill ขนาดนั้นนะครับ โอเคลุยต่อครับจังหวะนี้บอกเลยว่าวันเดอร์เวล10ผมเวล12นี่รับ damage กันไปเต็มๆโอ้โหนี่ขนาดเวลห่างกัน2เวลนี่เขายังโดนแบบเบาอยู่นะผมว่าเบานะครับ อาจจะไม่โดนเต็มๆหรืออะไรยังไงไม่รู้ แต่ว่าเบามากๆเลยสำหรับผม โอเค จังหวะนี้ยังไงเลนกลางบอกเลยว่าด้วงโดนสับกระบาลไป1 step แล้วตรงนี้ลินดิสบอกเลยว่าวิ่งให้ไวแล้วไปให้พ้น โอเค เรียบร้อยเก็บลินดิสมาได้แล้วตรงนี้ผมน่าจะโดนป้อมตีตุยไปโอเค เกิดใหม่แล้วลุยต่อครับ บอกเลยว่าไม่ท้อนะลินดิสเมื่อกี้แกทำฉันตายคาป้อม บอกเลยว่าต้องเอาคืนโอ้ยดีนะผมอมตะได้ทันนิดหน่อยครับ ก็เลยหลบสไลด์เข้ามาได้แล้วตรงนี้ด้วงก็ตามมาอีกหนึ่งหน่วย บอกเลยว่าตามมาตายชัดๆนะ ได้มา2 kill แบบนี้รออะไรครับ ปล่อย dark ไปเลยแล้วกันเนาะก็ได้เวลาไถบ้านครับ ตอนนี้เราได้เข้ามา2 kill แล้วนะเพื่อนๆ ก็พยายามไถป้อมนอกให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยไปเอาป้อมในก็ได้นะไม่ต้องรีบเนาะแต่ป้อมในอ่ะถ้ามีโอกาสเอาได้ก็เอาไปเลยครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปรีบมันพยายามถอยป้อมนอกไปก่อน โอเค ถอยอะไรล่ะไถโอเค ลุยต่อฮะ ได้ปะป้อมล่าง ผมไม่แน่ใจนะครับ เหลือนิดเดียวเองอะโอเคได้แล้วครับลิกเตอร์เข้าไปตีให้ ลุยต่อ บอกเลยว่าป้อมกลางมีสิทธิ์จะได้ไหม แต่ว่าน่าจะยากอยู่ครับเพราะว่าทีมเขาเกิดครบแล้วเนาะก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ โอเคลิเลียเข้ามาเคลียร์กลางตรงนี้ อุ้ยนึกว่าจะโดนเข้าพุ่มมาเอาแล้วเหยียบโดนปับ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  เต็มกระบาลนะโดนเอลสูยิงด้วงไปเลยนะด้วง ยังไงดีได้ด้วงไปอีกแล้วนะ ผมบอกเลยว่าตานี้ด้วงก็จะโดนเยอะๆหน่อยนะครับ ไม่รู้โดนไปกี่ตัวแล้วเนาะ เพื่อนๆมองสกอร์ทันกันไหม ถ้าไม่ทันก็กด stop เอาเองแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มเอา buff ฟ้า ฟาร์มหาเลือดแป๊บนึงครับ ตัวนี้ skill หนึ่งมันดีอย่างเพื่อนๆ ตรงที่แบบใช้แล้วมันดูดเลือดได้ด้วยครับ เนี่ยเห็นปะเลือดเราเด้งแบบเยอะมากนะ ก็คือฟาร์ม creep ป่าแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้ว โอเคจังหวะนี้ลินดิสยังไงได้ข่าวว่าสไลด์ไปแล้วบอกเลยว่าโฟกัสลินดิสครับปุบปับปุบปับไม่ให้มีส่วนเข้าไปยุ่งกับไฟนะสวยงามมาเพื่อนเรารอดออกมาได้กันหมดทุกคนโอ้โหแต่ว่าเลือดแบบปริ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะคือโดน creep สกิดดอกเดียวนี่น่าจะกลับบ้านโอเคจังหวะนี้ยังไง ผมว่าไม่น่าได้นะครับลิเลียนี่เป็น mage ที่ Keera ไม่ค่อยชอบเลยนะเป็น mage ที่ assassin หลายๆตัวไม่ค่อยชอบอย่าว่าแต่ Keera เลยผมบอกเลยว่า assassin หลายๆตัวนี้ไม่ชอบเลยนะครับมันเป็น mage ที่ skill แบบพลิ้วเวอร์พลิ้ววังพลิ้วอะไรขนาดนั้นเนาะ อันนี้ความในใจล้วนๆครับตอนเล่น assassin แล้วไม่ชอบเจอเลยลิเลียนาตรงนี้บอกเลยว่าด้วงใส่ skill กับ creep หมดแล้วเรียบร้อยครับโดนไปเลยชุดเดียวหาย สวยครับคือถ้าด้วงเนี่ยมันจ่ายหมดก็คือหมดหมดจริงๆนะหมดแบบหมดเลยอ่ะ Keera จ่ายหมดมันยังมี ulti รอแบบรอรีใช่ป่ะแต่อันนี้คือไม่มีเลยนะครับ นั่นแหละครับถ้าไม่มีก็ตามนั้นเนาะ โอเคแล้วเป็นทีมเราที่ได้ Holy Light Dragon ตรงนี้มาด้วยนะผมบอกเลยว่าทีมเขานี่จะ kill เราแต่ละตัวนี่ค่อนข้างยากมากนะครับถ้าสังเกตสกอร์เขาได้เราไปแค่3คนเองนะครับ แบบ13นาทีแล้วอ่ะเพื่อน คือเกมนำจัดๆนะตอนเนี้ยเล่นง่ายมากๆครับจะทำอะไรก็ได้เนาะทีมผมเล่นดีด้วยแหละตานี้ผมเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่แบบเข้าไปช่วยเพื่อนเติม damage เข้าไปช่วยแบบล้านนิดหน่อยก็ได้ kill แล้วอะอุ้ยแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับโดนลินดิสยิงร่วงไปเลยนะทางด้านของลูเมียโอ้โหเดินมั่วซีมั่วซั่วไม่ได้เลยนะครับตอนนี้บอกเลยว่าลินดิสนี่เริ่มแรงแล้วนะโดนเขาสไลด์เนี่ยอาจจะตายไม่รู้ตัวได้เลยนะครับโอเคผมว่าน่าจะต้องรอว่ะตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้ฮะคือเพื่อนเราเสียชีวิตไป1คนไงเรื่องของเรื่องมันเลยจะต้องแบบเดิน safe ๆหน่อยนะครับตอนนี้สกอร์ไม่มีผลเลยนะครับของเขาเริ่มนำเรามาแล้วนะเอาแล้วตรงนี้ยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับโดนด้วงเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าเป็นช็อตที่ Amazing หิ่งห้อยนะไม่ได้คาดการณ์มาก่อนโอเคต่อฮะคือหลังจากที่ผมตายอ่ะผมก็เสีย God เลยนะทีมผมเสีย God เลยผมไปล้าให้เขาไม่ได้นะครับขอโทษทีมด้วยนะจังหวะนี้โอเคแต่ว่าดีที่ผมได้ด้วงมานะครับโอเคอย่างน้อยก็ตัดเข้าไป1ตัวแล้วนะเพื่อนตอนนี้ก็ต้องมาโฟกัสกันแล้วแหละว่าเราจะกันเป็นด้าน God Slayer ไหวไหมนะเพื่อนดูดิสกอร์ไม่ได้มีผลเลยนะครับต่อให้จะนำมาแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ย rank ที่ผมเล่นอยู่เขาคือแบบ safe กันทุกคนเล่นดีกันทุกคนเลยนะ สกอร์โดนเยอะแค่ไหนก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เหมือนกันครับทีมผมนี่นำมาทั้งเกมอ่ะเสีย God ตัวเดียวนี่จะแพ้เอาโอเคยังไงดีโอ้โหลิกเตอร์แบบตัดสวยมากนะกับทางด้านของมูลาดคือเก็บแผงหลังไว้หมดเลยฮะโอ้เอาเรื่องจัดมูลาดตัวนี้โอเคสวยครับคือเล่นดีอ่ะเล่นดีต้องยอมรับจริงๆครับตานี้โอ้โหเอาเรื่องจัดนะและ triple kill ด้วยไงมูลาดเอาวะโอเคผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะแบบนี้เพื่อนเราแบบตัดแผงหลังดีจัดนะคือผมรอเคลียร์ก๊อตอยู่บ้านนะแต่ตัดภาพไปทีนี่เพื่อนเราเอาหมดแล้วนะสุดยอดจริงๆโอเคเดี๋ยวผมไปไล่ด้วงให้ละกันนะครับไปตีบ้านกันไปเลยไปผมน่าจะไล่ได้นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเฮ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยด้วงมันแรงแปลกๆก็วะหูคือแรงมากเลยนะเมื่อกี้เห็นปะคือเลือดผมหายไปในแบบ กระพริบตาเดียวอะ สุดจัดด้วงโอเคแต่ damage เวอร์ๆแบบนี้มันมาเกิดขึ้นตอนจบเกมแล้วเนี่ยแหละเพื่อนมันไม่ทันแล้วไงฮะโอเคแล้วเป็นทีมผมที่ได้ชัยชนะมาครับตานี้ ยังไงฮะเป็นSupreme 72 ดาวแล้วก็ได้คะแนนอันดับที่4โอ้โหตานี้คือแบบลังท้ายจัดนะมูลาดเขาเอาไงได้ MVP ด้วยฮะเล่นดีกันทุกคนจริงๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นั้นเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม